แม่นาเป็นโรคไทรอยด์มานานเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
ก็เป็นมานานแล้วจ้ะ หลายปีแล้วจ้ะ
ตอนนั้นที่มันโตนี่มันใหญ่มากไหมแม่
มันก็พอเห็นบ้างค่ะมันก็
อ่าฮะมีคนทักไหมคะ
มาก มีบ้างอะค่ะ
อือฮึ ทีนี้อาการคุณแม่มันเป็นยังไงบ้างคะ
มันก็เหนื่อยง่าย
อือฮึ
จ้ะ ทำอะไรก็เหนื่อยง่าย
อือฮึ
ไปไหนมาไหนก็ หอบไปอย่างนั้นน่ะค่ะนอนไม่ค่อยหลับตอนกลางคืนน่ะ 4-5 ทุ่มก็ไม่หลับ
ตอนกลางคืน อืม
เล่นโทรศัพท์ไปเรื่อยเห็นแล้วก็เลยสั่งมาทานดู
อ่ะ
คิดอยู่เหมือนกันน่ะค่ะก็ต้องน่าลองก็ต้องลองดูมั่ง
อืม อ่า
ก็เผื่อมันจะดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ก็หมดไปกระปุกหนึ่งก็ รู้แล้วล่ะค่ะ
อืม
มันเหนื่อยมันดีขึ้น ตอนนี้หลับดีมากเลยค่ะ 2 ทุ่มนี่ก็เริ่มหลับแล้ว
เออนะคะ
2-3 ทุ่มนี่หลับได้แล้ว
สวัสดีค่ะ ชิวจากบริษัทบลานแบนค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอด่านซ้ายค่ะ จังหวัดเลยค่ะ ใครนะคะที่มีอาการของโรคไทรอยด์คอพอกโตนะคะ หยุดฟังคลิปนี้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าท่านนี้นะคะ เคยทานอาหารเสริมยี่ห้ออื่นมานะคะ หมดไปเป็นหมื่นแล้วนะคะ แต่ว่าอาการไม่ได้ขึ้นนะคะ แต่ว่าเมื่อมาเจอบาลานซ์ยูคอนะคะอาการดีขึ้นนะคะ แล้วก็คอพอกเนี่ยยุบลง เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะว่าที่ผ่านมานะคะ อาการเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วทานไปกี่เม็ดนะคะ อาการถึงดีขึ้นนะคะ เห็นบอกว่าทานมาไม่นานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่คะ
จ้ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะว่าแม่ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่คะ
ชื่อแม่ทองอินค่ะ อายุ 49 จ้ะ
ค่ะ จ้ะชื่อเล่นชื่อแม่อะไรจ๊ะหนูจะได้เรียกถูก
นาจ้ะ
แม่นานะจ๊ะแม่นาจ๋าแม่นาเป็นโรคไทรอยด์มานานเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
จ้ะ ก็เป็นมานานแล้วจ้ะ หลายปีแล้วจ้ะ เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยโต แต่ว่ามันก็มาเรื่อยๆนะคะ
อือฮึที่คอมันโตมันเพิ่งมาเป็นใช่ไหมแม่
ก็มันก็เป็นมา 2-3 ปีแล้วจ้ะ
อ๋อทีนี้แม่ก็มีการไปหาคุณหมออยู่
ไปจ้ะ
อ่าฮะคุณหมอให้ก็ให้ยามาทานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแม่นะคะ
ก็คุณหมอตรวจดูแล้วว่าไม่ใช่เป็นพิษ แล้วเขาไม่ให้ยาอะไรเลยค่ะ
อืมอ๋อไม่ได้ให้ยาด้วย
จ้ะไม่ให้ยา
นะคะทีนี้อาการคุณแม่มันเป็นยังไงบ้างคะเกี่ยวกับมัน
มันก็มีเหนื่อยค่ะ มีเหนื่อยบ้าง
อือฮึ
แล้วก็นอนไม่หลับนะจ๊ะ
อ๋อนะคะตอนกลางคืน
นอนไม่ค่อยหลับตอนกลางคืนน่ะ 4-5 ทุ่มก็ไม่หลับ
อืม แล้วปกติแม่จะหลับ
ตอนนี้หลับดีมากเลยค่ะ
ตอนกี่โมง
2 ทุ่มนี่ก็เริ่มหลับแล้ว
เออนะคะ
2-3 ทุ่มนี่หลับได้แล้ว
ตอนนั้นที่มันโตนี่มันใหญ่มากไหมแม่ตอนที่มัน
มันก็ พอเห็นบ้างค่ะ มันก็มาก
อะฮะมีคนทักไหมคะ
มีบ้างอะค่ะ
อือฮึนะคะไอ้การที่เรามีไทรอยด์คอพอกโตมันส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตเรายังไงบ้างไหมแม่
มันก็เหนื่อยง่าย
อือฮึ
จ้ะ ทำอะไรก็เหนื่อยง่าย
อือฮึนะ
ไปไหนมาไหนก็ หอบไปอย่างนั้นนะคะ
อ๋อก่อนที่คุณแม่จะมาเจอ Balance UCore คุณแม่ก็หาอาหารเสริมตัวอื่นมาทานด้วย
ก็มีค่ะ
อืมนะคะ
ก็ลองทานดูแล้วหมดไปเป็นหมื่นนั่นน่ะแต่ว่าก็ไม่เห็นผลอะไร
อือฮึ
ก็มีอาการก็ค่อนข้างเหนื่อยง่ายอย่างนี้นะคะ
ก็ยังเป็นอยู่
จ้ะ
นะคะคุณแม่ทานประมาณหลายแบรนด์ไหม
ตัวนั้นตัวเดียวค่ะ
อะฮะแล้วคุณแม่ทำยังไงถึงมาเจอตัว Balance UCore อีก
ก็เล่นโทรศัพท์ไปเรื่อยเห็นแล้วก็นะคะ
อะฮะ นะคะ
เห็นแล้วก็เลยสั่งมาทานดู
อืมนะคะแต่ว่าตอนนั้นที่คุณแม่ทานตัวอื่นแล้วไม่เห็นผลแล้วทำไมคุณแม่คิดว่าตัวเนี้ยจะเห็นผล
ก็น่าจะลองดูอะค่ะ
ก็ลองดูอีกเนาะเผื่ออาการมันจะดีขึ้นเพราะว่า
ก็เลยลองดู จ้ะ
คุณหมอก็ไม่ได้ให้ยาอะไรคุณแม่มาทานเลย
จะไม่เลยค่ะ
ทีนี้พอคุณแม่ตัดสินใจซื้อมาทานนะคะตอนนั้นคุณแม่เชื่อไหมว่ามันจะช่วยเราได้
คิดอยู่เหมือนกันล่ะค่ะก็ต้องน่าลองก็ต้องลองดูบ้าง
อืม อา
เผื่อมันจะดีขึ้นอย่างนี้ค่ะ
อือฮึนะคะครั้งแรกคุณแม่สั่งมาทานประมาณกี่กระปุกก่อนคะ
ก็สั่งทีเดียว3กระปุกเลยค่ะ
อ๋อโปร2แถม1คุณแม่สั่งมาเลยนะคะแล้วประมาณช่วงแรกแม่ทานวันละกี่เม็ดคะ
จ้ะ จ้ะ ก็ทานครั้งละเม็ดเช้าเย็นอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อทานวันละ2เม็ดก็เท่ากับว่าทานวันละ2เม็ดนะคะประมาณกี่วันที่คุณแม่รู้สึกว่าอาการเหนื่อยมันดีขึ้น
จ้ะ ก็หมดไปกระปุกนึงก็ รู้แล้วล่ะค่ะมันเหนื่อยมันดีขึ้น
อือฮึ อือฮึ
จ้ะ
ค่ะแล้วประมาณกี่กระปุกที่แม่รู้สึกว่าก้อนไทรอยด์ที่คอมันเริ่มยุบลง
ก็นี่แหละค่ะไอ้กระปุกที่3นี่แหละจ้ะ
พอเราทานแล้วมันรู้สึกดีขึ้นแม่ก็เลยทานต่อมาเรื่อยๆ
จ้ะ
นะคะแล้วเพื่อ
ก็ตัวนี้กระปุกที่3ก็ยังไม่หมด
เออนะคะแต่ว่าแนวโน้มก็คือมันจะดีขึ้นนะคะ
จ้ะ จะดี
แล้วแม่เชื่อไหมว่าอาการที่คุณแม่ดีขึ้นอะเป็นเพราะตัว Balance UCore เลย
ก็เชื่ออยู่ค่ะ
เออนะคะถ้าใครบอกว่าแม่เป็นหน้าม้าหรือเปล่าเขาจ้างแม่มาพูดหรือเปล่าอะไรอย่างงี้แม่ตอบว่าไงดี
<chuckles> อ๋อไม่หรอกค่ะเพราะว่าเราสมัครใจลองทานดูเอง
อือฮึ
ไม่ได้มีหน้าม้าอะไรค่ะ
ค่ะนะคะเต็ม10คะแนนแม่ให้ Balance UCore กี่คะแนนดีคะ
ก็ให้10เลยค่ะ
อา โอเคขอบคุณแม่นามากเลยนะคะแล้วถามอีกนิดหนึ่งค่ะแม่ขาว่าราคามันแพงไหมคะเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้
<chuckles> จ้ะ จ้ะ ก็พอไปได้ค่ะ
อือฮึก็วันนี้ขอบคุณแม่มากเลยนะคะที่มาบอกเล่าเรื่องราวกันนะคะวันนี้หนูก็เลยเอา
สวัสดีค่ะ จ้ะ
Balance UCore นะคะมาฝากคุณแม่อีก3กระปุกเลยนะคะให้คุณแม่ทานต่อไปเรื่อยๆนะคะเพื่อ
จ้ะ จ้ะ
ที่อาการของแม่นะคะจะได้หายเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่มีอาการของโรคไทรอยด์คอพอกนะคะแล้วก็อยากจะหายนะหรือว่าคนที่คุณรักคนใกล้ชิดคนรอบตัวคุณนะคะมีอาการไทรอยด์คอพอกอยู่นะคะก็สามารถสั่งซื้อ
จ้ะ
Balance UCore นะคะเพื่อไปดูแลสุขภาพตัวเองนะคะหรือว่าสุขภาพคนที่คุณรักได้นะคะเพราะว่าอย่างที่แม่นายืนยันมาแล้วเนาะว่า
จ้ะ
ก้อนที่คอมันเล็กลงจริงๆนะคะฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะจะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนนะคะมาเล่าให้ฟังนะคะอย่าลืมติดตามชมได้ที่ Balance Brand ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะและถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์นะคะก็อย่าลืมแชร์ให้กับคนที่คุณรักนะคะคนรอบตัวคุณที่มีอาการนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะวันนี้นะคะชิวแล้วก็แม่นาขอตัวลาไปก่อนนะคะพร้อมกับ Balance UCore นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
จ้ะสวัสดีค่ะ